ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ กับครูพี่นันนะคะ แล้วก็ครูพี่ติ๋มนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้วิทยาศาสตร์เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายในภาคเรียนที่1นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าหน่วยที่3เราเรียนเรื่องอะไรไปแล้ว และวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะ เราก็อยู่ในส่วนของเรื่องที่2นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องสุดท้ายนะคะของการเรียนนี้นะคะ ซึ่งเรื่องที่2นะคะ ก็จะประกอบด้วยเรื่องย่อยนะคะ เรื่องที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานกันนะคะ ซึ่งเนื้อหาในการเรียนวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้า 101 ถึงหน้า 103 นะคะ เช่นเดิมนะคะ นักเรียนสามารถดูหนังสือเรียนนะคะ ในหน้า 101 และถึงหน้า 103 ไปพร้อมๆกับการดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะไปดูกันว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะคำว่าอนุกรมเนี่ยนักเรียนเคยได้ยินมาแล้วในครั้งที่แล้วที่ครูสอนเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ แต่แบบขนานเนี่ยนักเรียนยังไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันก่อนนะคะเนี่ยคือภาพการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบหรือการต่อโทษพูดผิด <laughs> การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมไปใช่ไหมคะ นั่นก็คือการนำเซลล์ไฟฟ้าแต่ละก้อนหรือฐานไฟฉายแต่ละก้อนเนี่ยมาต่อเรียงกันโดยต่อขั้วบวกชนกับขั้วลบนะคะขั้วบวกของก้อนหนึ่งชนกับขั้วลบของก้อนหนึ่งต่อไปเรื่อยๆเรียงเป็นเส้นตรงเราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรมเช่นเดียวกันการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมนั่นก็คือเราพาหลอดไฟมาต่อเรียงกันนะคะจะ2หลอด3หลอด4หลอดก็ต่อเรียงกันแต่มันต่างกันตรงที่ว่าการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมเนี่ย ระหว่างหลอดไฟแต่ละหลอดเราต้องใช้สายไฟเชื่อมต่อหลอดไฟแต่ละหลอดเอาไว้แค่นั้นเองนะคะการต่อเซลล์ไฟฟ้านั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ สายไฟเชื่อมต่อเซลล์ไฟฟ้าแต่ละก้อนเพราะว่าเซลล์ไฟฟ้าแต่ละก้อนเนี่ยพอเรามาต่อกันเนี่ย ไฟฟ้ามันก็เดินเป็นปกติแล้วถ้าเราต่อถูกขั้วนะคะ ต่อไปนะคะลักษณะของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คือจะแตกต่างกันเห็นไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายละเอียดของการต่อหลอดไฟฟ้าแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลย ดูอันแรกก่อนนะคะก็จะเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะก็คืออย่างที่บอกก็คือการต่อหลอดไฟฟ้าเนี่ยแบบเรียงต่อกันนะคะแบบนำมาเรียงต่อกันโดยมีสายไฟเชื่อมต่อระหว่างหลอดไฟแต่ละหลอดนะคะซึ่งนะคะกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงเนี่ยก็จะมีปริมาณเดียวกันนะคะนี่คือลักษณะของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ
และ เมื่อเราถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออก หรือถ้ามีหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเสียในวงจรนั้นน่ะก็จะทำให้วงจรนั้นเป็นวงจรเปิด วงจรเปิดหมายความว่านะคะ วงจรเปิดก็คือวงจรที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานไม่ได้นะคะ หรือหลอดไฟถ้าเป็นการต่อหลอดไฟก็คือหลอดไฟมันจะไม่สว่างนั่นเองนะคะ ก็คือหลอดอื่นจะไม่สว่างนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่า มีหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งดับนะคะ หรือว่าเสียไปเนี่ยก็จะทำให้หลอดไฟที่เหลือเนี่ยมันดับหมดนะคะ ก็คือทำให้วงจรนั้นเป็นวงจรเปิดก็คือวงจรไฟฟ้าไม่ครบวงจรนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นลักษณะของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ เราไปดูภาพกัน เมื่อเราต่อ วงจรไฟฟ้าครบวงจรนะคะ กระแสไฟฟ้ามันก็จะไหลจากขั้วบวกนะคะ ผ่านสายไฟเข้าสู่หลอดไฟหลอดที่1หลอดที่2ถ้ามีหลอดที่3หลอดที่4มันก็ไหลเข้าสู่หลอดไฟทุกหลอด แล้วก็ไหลเข้าสู่ขั้วลบเป็นการไหลครบวงจรนะคะ ก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานั้นทำงานได้นะคะ ก็คือเป็นการต่อเรียงกันนั่นเอง แต่หากว่านะคะ ในวงจรนั้นนะคะ เมื่อมีหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเสียไป หรือเราถอดหลอดไฟหัวหลอดไฟออกหนึ่งหลอด มันก็จะทำให้หลอดไฟดวงที่เหลือที่อยู่ในวงจรนี้ก็จะดับหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวงจรเปิดนั่นเอง กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรนะคะ อันนี้ก็นักเรียนถ้าไม่เข้าใจฟังรอบเดียวไม่เข้าใจก็สามารถฟังอีกรอบนึงแล้วก็ดูในหนังสือประกอบได้นะคะ ต่อไปการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะคะ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานจะแตกต่างกับการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมตั้งแต่วิธีการต่อเลยนะคะ เมื่อกี้อนุกรมเราบอกว่าเป็นการนำหลอดไฟมาต่อเรียงกันใช่ไหมคะ แต่การต่อแบบขนานเนี่ยก็คือจะต่อหลอดไฟแต่ละดวงเนี่ยคร่อมกัน นักเรียนเข้าใจคำว่าคร่อมใช่ไหมคะ เหมือนเราคร่อมจักรยานนะคะ แบบนั้นนะลักษณะของการคร่อมกันก็คือแบบขนานกันนะนึกออกใช่ไหมอ่ะถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวค่อยดูภาพนะคะ ซึ่งการต่อหลอดไฟแบบขนานเนี่ยทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไหลแยกผ่านแต่ละเส้นตามสายไฟที่ผ่านหลอดไฟแต่ละดวง นั่นหมายความว่าหลอดไฟแต่ละดวงเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะไหลแยกวงจรกันเลยนะคะ ต่อไปเมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกเนี่ยจะไม่ เมื่อถอดหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งออกเนี่ยจะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านแค่เส้นทางนั้น หมายความว่าถ้าตรงนั้นเนี่ยเราถอดหลอดไฟดวงนั้นออกกระแสไฟฟ้าก็จะไม่ไหลผ่านแค่หลอดไฟดวงนั้นแต่หลอดไฟดวงอื่นกระแสไฟฟ้าไหลผ่านปกตินะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมมันถึงไหลผ่านได้ปกติเนาะในภาพนะคะ อ่ะทำให้เกิดวงจรเปิดเฉพาะส่วนนั้นก็คือส่วนที่หลอดไฟมันเสียหรือส่วนที่เราถอดหลอดไฟออกนะคะส่วนเส้นทางอื่นเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันก็ยังไหลได้ปกติเลยหลอดไฟที่เหลือก็จะยังคงสว่างเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันจะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเนาะ เมื่อเราต่อไฟฟ้าครบวงจรนะคะนี่คือการต่อหลอดไฟแบบขนานก็คือต่อคร่อมกันนะคะเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดนะคะเรามาดูเป็นแผนภาพวงจรสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้านะคะนี่คือสัญลักษณ์ของเซลล์ไฟฟ้านะคะอันนี้สายไฟนะคะอันนี้ก็คือหลอดไฟนะคะ2หลอดตามภาพนี้เลยอันนี้ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านะคะก่อนหน้าอีกวันหนึ่งนะคะดูได้เรื่องสัญลักษณ์วงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งถ้าหากว่า มีหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งเสียเมื่อกี้บอกแล้วว่ากระแสไฟฟ้ามันไหลแยกวงจรกันนะคะหลอดไฟมันก็จะดับแค่ดวงนั้นดวงเดียวดวงอื่นในวงจรจะไม่เป็นอะไรเลยนะคะก็จะสว่างได้ปกติ อย่างเช่นวงจรนี้นะคะ หลอดไฟดวงนี้เสียนะคะนักเรียนดูตามภาพนี้หลอดไฟดวงนี้เสียนะคะตามภาพกระแสไฟฟ้ามันก็ยังไหลจากขั้วบวกเข้าสู่หลอดไฟข้างล่างนะคะแล้วก็ไหลผ่านหลอดไฟแล้วก็เข้าสู่ขั้วลบก็คือไหลได้ครบวงจรตามปกตินะคะเสียเฉพาะหลอดนี้นะคะไม่เกี่ยวกัน และถ้าหากว่าหลอดไฟดวงข้างล่างเสียนะคะกระแสไฟฟ้าก็ไหลจากขั้วบวกเข้าสู่หลอดไฟดวงข้างบนนะคะแล้วก็ไหลออกจากหลอดไฟดวงข้างบนเข้าสู่ขั้วลบก็คือจะไหลได้ครบวงจรเหมือนเดิมนะคะนี่คือการต่อแบบขนานก็คือกระแสไฟฟ้าของหลอดไฟแต่ละหลอดเนี่ยมันจะไหลแยกวงจรกันนั่นเองนะคะเป็นการต่อแบบแยกวงจรกันรวมไว้ในวงจรเดียวนั่นเองการต่อต้องคร่อมกันนะคะนี่คือเป็นลักษณะของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพเปรียบเทียบกันชัดๆนะคะการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะเป็นแบบนี้นะคะก็คือต่อหลอดไฟเรียงกันนะคะอย่างที่บอกถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นก็คือนำมาต่อเรียงกันนะคะได้หมดเลยนะคะได้หมดทุกอุปกรณ์ไฟฟ้าก็คือต้องมาต่อเรียงกันเราเรียกการต่อแบบอนุกรมนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นสัญลักษณ์วงจรแบบนี้นะคะเซลล์ไฟฟ้านะคะมีก้อนเดียวก็ขั้วบวกกับขั้วลบนะคะแล้วก็หลอดไฟมี2หลอดนะคะนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของการวงจรไฟฟ้านะคะ ต่อไปการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะคะก็จะแตกต่างกันเห็นไหมคะถ้าเป็นการต่อหลอดไฟแบบขนานก็คือต่อคร่อมกันนะคะสายไฟก็จะแยกออกจากกันนะคะแต่ละวงจรเหมือนมีวงจรย่อย2วงจรในวงจรใหญ่วงจรเดียวเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นวงจรหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นวงจรหนึ่งกระแสไฟฟ้ามันไหลแยกกันอยู่นะคะเราไปดูความแตกต่างกันแบบชัดๆอีกหนึ่งนะคะ ความแตกต่างตรงนี้นะคะในเรื่องของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะข้อดีข้อจำกัดนะคะมันก็จะอยู่ในหน้า102ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะแต่ในหนังสือเรียนตรงนี้เป็นประโยชน์นะคะตรงนี้ครูติ๋มขอใช้คำว่าข้อดีดีกว่านะคะเรามาดูอันแรกกันก่อนนะคะแบบอนุกรมนะคะแบบอนุกรมก็คือการต่อหลอดไฟเรียงกันนะคะ ซึ่งข้อดีของการต่อแบบอนุกรมก็คือการต่อวงจรเนี่ยจะไม่ยุ่งยากนะคะเปิดหลอดไฟฟ้าทุกดวงได้ในเวลาเดียวกันในพร้อมกันได้ก็คือเปิดสวิตช์ครั้งเดียวก็จะสว่างพรึบพร้อมกันหมดเลยทุกดวงนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะทำงานได้พร้อมกันนะคะอันนี้ก็คือข้อดีเนาะ เรามาดูข้อจำกัดนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เมื่อหลอดไฟฟ้าตรงนี้เป็นไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ผิดนิดนึงเนาะ เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งชำรุดนะคะ หรือถูกถอดออก หลอดไฟดวงที่เหลือก็จะดับหมดเลยนะคะ นั่นก็คือมันทำให้วงจรมันเปิดนั่นเอง วงจรมันเปิดก็คือมีผลต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในวงจรทั้งหมด ถ้าต่อแบบอนุกรมนะคะ ก็คือจะหยุดทำงานหมดเลยนะคะ มาดูแบบขนานนะคะ แบบขนานก็คือการที่เราต่อหลอดไฟคร่อมกัน หรือต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าคร่อมกันนะคะ หลอดไฟฟ้าทุกดวงสว่างได้เท่ากันนะคะ เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งชำรุด ไฟฟ้าดวงอื่นๆจะยังทำงานได้ตามปกติอย่างที่กล่าวไว้ในรายละเอียดสักครู่นี้นะคะ เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดหลอดไฟฟ้าเฉพาะดวงที่ต้องการได้ นั่นคือหมายความว่าการต่อแบบขนานเนี่ยเราสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้อย่างสะดวกนะคะ ไม่ใช่เปิดหลอดนี้ก็สว่างหมดทั้งตึก ก็คือถ้าเราต้องการแค่หลอดเนี้ย ถ้าเราต่อแบบขนานเราก็จะเลือกใช้แค่บางจุดได้นั่นเองนะคะ ก็ทำให้ประหยัดไฟไปนะคะ ต่อไปข้อจำกัดนะคะของการต่อแบบขนานก็คือ ต้องใช้อุปกรณ์ในการต่อหลอดไฟฟ้ามากกว่าอนุกรม นักเรียนจะเห็นข้อแตกต่างนะคะ ถ้าการต่อแบบอนุกรมเนี่ยสิ่งที่เราจะไม่เปลืองเลยก็คือสายไฟเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นการต่อแบบขนานเนี่ยระหว่างหลอดไฟแต่ละหลอดเนี่ยเราต้องต่อสายไฟต่อมาจากสายไฟเส้นหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่ามันทำให้เปลืองสายไฟนั่นเอง ก็คือจะต้องใช้อุปกรณ์มากนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการต่อหลอดไฟฟ้าเนี่ยก็จะซับซ้อนกว่าการต่อแบบอนุกรมนะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างนะคะ ถ้านักเรียนได้ต่อเองเนี่ยตอนเปิดเทอมที่จริงอ่ะทุกรุ่นจะได้ต่อหลอดไฟแบบนี้หมด ถ้านักเรียนได้ต่อเองนักเรียนจะทราบเลยว่าการต่อแบบอนุกรมนั้นจะง่ายกว่าการต่อแบบขนานนะคะ อันนี้ไว้เราเปิดเรียนกันแล้วเรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ทีนี้มาดูถึงการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะคะเพราะรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะ เรามาดูแบบการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมก่อนนะคะ การต่อแบบอนุกรมเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการต่อไฟประดับตามสถานที่ต่างๆนะคะไฟสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะต่อแบบอนุกรมนะคะ ก็คือมันจะสว่างพร้อมกันหมดเลยนะคะ แต่ถ้ามันมีดวงใดดวงหนึ่งดับเนี่ยมันไม่ได้ดับหมดนะคะ นี่เขาจะมีทริคในการต่อ ก็คือเวลาดวงใดดวงหนึ่งเสียเนี่ยเขาจะรู้ว่าเสียเฉพาะดวงนั้นมันจะมีทริคในการต่อของช่างอยู่นะคะ แต่ตามหลักเนี่ยถ้าเป็นการต่อปกติเนี่ยคือมันก็จะดับหมดถ้าดวงใดดวงหนึ่งดับเนาะ ทีนี้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ชนิดนี้เราเรียกว่าฟิวส์นะคะ ฟิวส์นี่คือเราจะใช้ต่อในแผงวงจรไฟฟ้าภายในบ้านหรือในอาคารนะคะ ฟิวส์เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาที่เราใช้กระแสไฟฟ้าในบ้าน แล้วเราใช้ไฟเกินเนี่ยฟิวส์มันก็จะขาดนะคะ นั่นก็คือฟิวส์เนี่ยมันจะต่อวงจรแบบอนุกรมกับแผงวงจรไฟฟ้าในบ้าน เพื่อป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าในบ้านเกินนั่นเองนะคะ นี่ก็คือประโยชน์นะคะ ต่อไปการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนาน การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานก็อย่างเช่นการต่อหลอดไฟฟ้านะคะ หรือว่าการต่อแผงวงจรไฟฟ้าภายในอาคารหรือในบ้านนั่นเองนะคะ ในบ้านส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเลือกต่อหลอดไฟฟ้าหรือเลือกต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแบบขนานนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้เฉพาะจุดได้ มันจะช่วยประหยัดไฟไปนั่นเองนะคะ แต่อาจจะมีบางจุดที่ต่อแบบอนุกรมก็มีนะคะ ซึ่งถ้าในวงจรนั้นมีการต่อหลอดไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งแบบอนุกรมและแบบขนานรวมกันอยู่ในวงจรเดียว เราจะเรียกการต่อวงจรไฟฟ้าแบบนั้นว่าการต่อวงจรไฟฟ้าแบบผสม นั่นก็คือรวมระหว่างอนุกรมกับขนานไว้ในอันเดียวกัน อันนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะ นักเรียนค่อยไปดูรายละเอียดตอนมัธยมนะคะ แต่ถ้าเรียนปกติเนี่ยครูจะอธิบายตรงนี้ให้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเอาแค่รายละเอียดที่ ต้องรู้ก่อนนะคะ อ่ะสรุปนะคะ เรื่องที่2วงจรไฟฟ้าใกล้ตัวนะคะณตอนนี้เราก็เรียนไปแล้วนะคะหน่วยที่เรื่องที่1นะคะเรื่องที่1นี้เราก็การต่อวงจรไฟฟ้าเราเรียนไปหมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะทั้งการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะซึ่งเรียนจบไปวันนี้เรายังเหลืออีกเรื่องหนึ่งนะคะในวันพฤหัสที่เราต้องเรียนก็คือตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าหลังจากนั้นก็จะจบในหน่วยการเรียนรู้ที่3แล้วก็จบเนื้อหาของภาคเรียนที่1นะคะหลังจากนี้นักเรียนต้องเตรียมตัวในการสอบหน่วยการเรียนรู้ที่3ก่อนนะคะและหลังจากนั้นก็จะเป็นการสอบปลายภาคเรียนที่1ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่เคยดูคลิปวิดีโอเลยนะคะนักเรียนก็ต้องมาดูนะคะทบทวนด้วยนะคะว่าเนื้อหาในหนังสือเรียนเนี่ยเรียนเรื่องอะไรไปแล้วเพราะมันไม่ได้เรียงลำดับตามสารบัญในหนังสือนะคะอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าครูสอนเรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะคะก็ฝากนักเรียนทบทวนบทเรียนกันได้แล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ